สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ มาพร้อมกับน้องชิฟฟ่อนค่ะ สวัสดีค่ะลูก อันมื้อนี้เพิ่นไปโรงเรียนค่ะ วันจันทร์เนาะค่ะตะวันไปเฮ็ดกิจกรรมแล้วก็กลับมากับพ่อกับแม่เนาะค่ะพี่น้อง มากินขนมจีนซาวน้ำปลาร้าตามคำขอค่ะ
ค่ะ วิ
จ้า
ว
มา ชิฟฟ่อนกินเลยค่ะ น้องชิฟฟ่อนก็ได้อันขนมจีนคือกันค่ะ แคบหมู
หนูฟังหนูด้วย
โอ้ย เอาไหมคะ
เอาค่ะ
เอาค่ะโอ้แคบหมูกรอบหรือเปล่า ลองกินดูสิ
ไหนหนูขอลองชิมดูสิ
ค่ะ จัดจานค่ะพี่น้อง ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าตามคำขอ
จัดจานจ้ะ
<laughs> สตอ
สตอ
กะมา
ก็มา
ผักสดกะมี
ผักสดก็มี
<laughs> เว้าตามค่ะพี่น้องเอ้ย โตป่วน
กรอบ
อย่ากระทืบเท้าค่ะลูก
กรอบ
ค่ะ
สุดแล้ว
เอาไหมหน่อไม้ฝรั่ง
ไม่เอา ใส่พริกหรือยัง ใส่พริกหรือยัง แม่อยากลองชิมของแม่ อยากลองชิมของแม่
ลองชิมของแม่เหรอลูก
ใช่
งั้นเผ็ดนะ
แต่หนูกินนิดเดียวเส้นเดียว
โอเค อ่ะ ชิมดู เดี๋ยวก็เผ็ดนะคะ
อุ๊ย
อยากกินน้ำค่ะ ไปไหนคะลูก แม่เปิดไว้ให้ข้างล่าง เห็ดก็มีค่ะ เห็ดดินดำ ผักกันจองลวก
ผักกันจองลวก
จ้ะ ผักกันจองลวกค่ะลูก อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
หอมแขกค่ะ นั่งลง ขยับมา กินเลยค่ะลูก
ค่ะ
หัวปีค่ะ แม่เอาให้ มานั่งเลยค่ะ เผ็ดเหรอคะ ไม่เอาค่ะลูกเผ็ด อันเนี้ยในถ้วยหนูไม่เผ็ดค่ะ หนูเผ็ดแล้วหนูกินไม่ได้นะคะ หนูจะกินกับแม่เหรอ
เห็นแม่กินก็อยากกิน
มันเผ็ดนะหนูจะกินเหรอ มักอยากลองของเผ็ดค่ะพี่น้อง เส้นเล็กหน่อยก่อนเอา กินเลยค่ะ เผ็ดนะคะลูก อย่ากินอันแนวที่ผู้ใหญ่กินนะคะพี่น้อง เพื่อนเริ่มอยากกินส้มตำอยากกินของเผ็ดอะค่ะ น้ำอยู่เนี่ย เป็นไงคะแม่บอกแล้วว่ามันเผ็ด เผ็ดก็อยากกินค่ะ <laughs> อร่อยเหรอคะ
ค่ะ
กินเผ็ดแล้วก็กินน้ำค่ะ อยากกินค่ะพี่น้อง อยากกินแบบที่ใส่พริกกันนะคะ แซ่บบ่ พอแล้วค่ะลูกกินน้ำเยอะเกินไปแล้วค่ะ กินหน่อไม้ฝรั่งค่ะ ไปไหนคะลูก เผ็ดแล้วเพิ่นก็ไปกดน้ำกินพุ่นละค่ะ นั่งลงค่ะลูก
อือฮึ
นั่งตรงนี้
หนูไม่กินผัก
นั่งเลยค่ะทำไมไม่กินผัก อันนี้กรอบกว่าลูก กรอบไหมคะ
ฮะ
กรอบไหม
กรอบ
ใช้ส้อมก็ได้นะลูก โอ้ยกินแต่แสบค่ะ กินเลยลูกไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวแม่เก็บให้ ใช้ส้อมก็ได้นะคะ
หนูไม่เอา สงสัยแม่ชอบชอบเผ็ด
แม่ชอบกินเผ็ดไงคะลูก
แม่คะอยากกินของเผ็ดๆเลย
หืม
อยากกินของเผ็ดๆเลย แม่
คุณหนูล่ะ
อยากกินดิบด้วยเพราะว่าหนูไม่อยากให้แม่กินอ่ะหนูกลัวแม่เผ็ดแต่หนูเห็นว่า แม่อยากกินของอย่างไงแซ่
จ้า
บๆแม่ก็จะให้กิน
ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่โตแล้วแม่ก็กินเผ็ดได้ไง ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วง
ค่ะ
ไปแล้วนะคะ หลังจากนี้กินแล้วก็สิ เข้าไปในเมืองค่ะพี่น้อง ไปซื้อผักซื้อวัตถุดิบค่ะ
หนูยังไม่ได้กินเลย
อ๋อกินเลยค่ะ ตลาดน้ำมันบ้านอำเภอที่สมอยู่บ่มีของขายค่ะพี่น้อง มีอยู่แต่ว่าบ่หลาย เดินทางเข้าในเมืองก่อนค่ะ พอดีวันจันทร์ได้ไป เฮ็ดกิจกรรมเนาะค่ะผู้ปกครองไปเฮ็ดกิจกรรมกับโรงเรียนศูนย์เด็กเนาะค่ะก็เลย ได้พากันมานำค่ะมื้อนี้ ไปแล้วเนาะ พี่ฟอนเนาะ ไปแล้วนะคะลาคุณลุงคุณป้าก่อนเนาะ
ก็
ค่ะโอ้กินเต็มปากอยู่โอ้กินไม่ได้แสบค่ะค่ะ ไปแล้วเนาะเดี๋ยวแม่พามากินใหม่เนาะคะ
หนูขอกินก่อนได้ไหมก่อน
ได้ค่ะเดี๋ยวปิดกล้องหนูก็กินเลยนะคะเดี๋ยวลาคุณลุงคุณป้าก่อนนะคะ
อยากกินสบายใจ
จ้า ไปละค่ะพี่น้องนี่ส่งกับผ้ามากินขนมจีนซาวน้ำปลาร้าเนาะค่ะมากับน้องชีฟอนจอมป่วนเนี่ย ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเขามาติดตามรับชมเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจสมให้คลิปต่อๆไปค่ะสมศักดิ์กับน้องชีฟอนค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆค่ะลูกบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบายช่วยกดใจช่วยกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้คลิปแม่ส้มด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กุ้งกิ้งกิ้งกิ้ง
ช่วยกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งค่ะพี่น้อง